พักเบรกไปหลายวันวันนี้มาตามกัสฟ้ากันต่อนะคะ ตอนนี้น้ำฟ้าก็เปิดกองแล้วนะคะ ส่วนออกัสก็ปิดกองแล้วนะคะ และเมื่อละครแก๊งอ้ายข่อยฮักเจ้าเริ่มเปิดกองนะคะ รับรองได้ค่ะ ว่าแก๊งสาวๆก็เริ่มแจกความสดใสอีกแล้วค่ะ เริ่มส่งความน่ารักสดใสแล้วค่ะ นี้แค่เรียกน้ำย่อยนะคะ รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ และการถ่ายละครของออกัสกันบ้างนะคะกำลังใจเพียบเลยล่ะค่ะ ถ่ายละครกันหลายวันติด จนตอนนี้ปิดกองแล้วนะคะ
แล้ว
เลยแวะมาทักทายกันหน่อยค่ะ
สู้ๆนะครับถึงว่า ตัวฟุกจะกลับแต่ว่าใจฟุกอยู่กับออกัสกับพลอยนะสู้ๆนะทั้งสองคน
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยม
บ๊ายบาย
ปิดตัว
ปิดตัวแล้ว
มาดูตัวอย่าง และเมื่อออกัสปิดกองนะคะ แน่นอนค่ะ story ก็ตามมาเลยค่ะแท็กหาด้วย
ส่วนใหญ่จะเป็นการแกล้ง เพราะว่า เหมือนบทกัสอะด้วยตัวบทกัสมันเล่นแบบไม่ได้ไกลตัวเองมากหมอประลำอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำฟ้าค่อนข้างยากแล้วเขาก็ต้องทำการบ้าน เตรียม อีสานอะไรเงี้ย acting ต่างๆซึ่งเขาต้องโฟกัสเยอะมากแล้วเราก็จะทำลายสมาธิเขาอะไรเงี้ยแบบแกล้ง
น้องหน้าแกล้งหรือพี่กัสอยากแกล้งน้องกันคะ
อะไรนะ <laughs> ก็น้ำฟ้าหน้าแกล้งอ่ะ น้องน้องเด็กน้อยอยู่
เสร็จงานปั๊บก็แท็กหาน้องเลยนะคะและจาก story ที่เคยลงไว้นะคะออกัสไม่เจ้าชู้นะคะ
ในเรื่องเจ้าชู้ตัวจริงไม่เจ้าชู้ครับ ตัวจริงไม่เจ้าชู้ แล้วก็ในเรื่องเจ้าชู้ตัวจริงไม่เจ้าชู้ครับ ตัวจริงไม่เจ้าชู้ครับ
เสียดายไหมนะ ก็ไม่รู้สินะ
ตัวจริงไม่เจ้าชู้ครับ
ยังไงก็ยังรอผลงานคู่อยู่นะคะ
ใช่เหรอพี่ ใช่เหรอครับ
อยากให้น้องเขามีผลงานคู่กันอีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ